พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่และได้รับผลกระทบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจเสียสละทุ่มเทกำลังกายกำลังใจเพื่อประเทศชาติโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เกิดความมั่นคงประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติบ้านเมืองต่อไป วันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค แปดสิบ ชุดมอบแก่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีที่ได้รับผลกระทบจากความไม่สงบเมื่อวันที่ เจ็ด และ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สิบ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สถานีตำรวจภูธรหนองจิก จากนั้นไปกองร้อยทหารพรานที่ สี่สี่หนึ่งหนึ่ง อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค หกสิบ ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ แปด สิบเจ็ด สิบเก้า และ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องคมนตรีเดินทางต่อไปที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค หนึ่งร้อยสามสิบ ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับผลกระทบเมื่อวันที่ สิบสี่ สิบห้า กุมภาพันธ์ วันที่ แปด สิบเอ็ด สิบหก และวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นไปสถานีตำรวจภูธรบันนังสตาจังหวัดยะลาเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค แปดสิบ ชุดมอบแก่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่อำเภอบันนังสตาที่ได้รับผลกระทบเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์และวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ตอนบ่ายทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภค หก ชุดมอบแก่ประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ ห้า มีนาคมและมอบแก่หมู่ใหญ่กำธรวงนครเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บเมื่อวันที่ แปด มีนาคมและอาสาสมัครทหารพรานสิทธิพรสายนาทีเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลยะลาจังหวัดยะลา จากนั้นไปโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเชิญถุงพระราชทานและ เครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่สิบตำรวจเอกคามินศรีประเสริฐสิบตำรวจโทธนพัฒน์ทองชัยสมาชิกเอกอภิชัยบุตรจีนอาสาสมัครทหารพรานมุมัดอารอฟัตปินางสาวสุรยานีชิบะและนางสาวเต็มดวงวงศาเจ้าหน้าที่และประชาชนที่บาดเจ็บจากเหตุความไม่สงบเมื่อวันที่สามมกราคมวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์วันที่แปด สิบเจ็ด ยี่สิบสี่และวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่เสียสละทุ่มเทปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ ในโอกาสนี้องคมนตรีร่วมประชุมติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดยะลาและมอบโล่เกียรติคุณและประกาศนียบัตรแก่ศิษย์พระดาบสรุ่นที่สิบสามและรุ่นที่สิบสี่ โรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นโรงเรียนแห่งที่สองของมูลนิธิพระดาบสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงจัดตั้งขึ้นซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดเพื่อให้เยาวชนจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีโอกาสเข้าศึกษาต่อและเมื่อจบการศึกษาตามหลักสูตรแล้วสามารถหางานทำได้ทันที กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ติดตามงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขที่จังหวัดเพชรบูรณ์ พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาในฐานะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ติดตามงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขของเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นเรือนจำแดนเดียวแดนเด็ดขาดโทษไม่เกินสิบห้าปี ในการนี้ได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมากล่าวโดยมีพระราชประสงค์ให้สานต่อโครงการให้สำเร็จลุล่วงไปตามวัตถุประสงค์อย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม จากนั้นเปิดคลินิกทันตกรรมและห้องเอ็กซเรย์เรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งร่วมกับโรงพยาบาลเพชรบูรณ์โรงพยาบาลแม่ข่ายและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบริการด้านทันตกรรมให้ครอบคลุมรวดเร็วและเท่าเทียมมีกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นจัดบริการด้านสุขภาพพัฒนาระบบบริการสุขภาพการตรวจสอบสิทธิ์ย้ายสิทธิการรักษาพยาบาลการพัฒนาศักยภาพบุคลากร มีมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุขและราชทัณฑ์ปันสุขเคลื่อนที่พัฒนาผู้ต้องขังสำหรับด้านอาชีวบำบัดผู้ป่วยจิตเวชใช้ศิลปะบำบัดดนตรีบำบัดการพับกระดาษกลุ่มบำบัดผู้สูงอายุใช้การจักสานทำดอกไม้จันทร์ดอกไม้ประดิษฐ์และบำบัดผู้ต้องขังพิการด้วยกิจกรรมพับใบเตย ตอนบ่ายไปโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ซึ่งจัดระบบสนับสนุนเรือนจำจัดทีมแพทย์ตรวจรักษาผู้ต้องขังรวมทั้ง telemedicine ในการให้คำปรึกษาเพื่อลดการส่งออกรักษานอกเรือนจำรวมทั้งมีห้องราชทัณฑ์ปันสุขมุ่งฟื้นฟูร่างกายและจิตใจให้เข้มแข็งต่อไป
ท่านสามารถที่จะ ห้องพักผู้ป่วยได้ นะ
ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคหนึ่งปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่ง ที่ศูนย์ฝึกจิตอาสาภาคหนึ่งค่ายพระรามหกอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่หนึ่งผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคหนึ่งเป็นประธานพิธีปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่งรุ่นที่หกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้ผู้ผ่านการฝึกอบรมทั้ง สองร้อยเก้า คนได้เข้ารับพระราชทานประกาศนียบัตรพร้อมเครื่องหมายหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เพื่อทำหน้าที่เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีมีจิตสาธารณะทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเป็นกำลังหลักทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่อชุมชนสังคมและประเทศชาตินำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปถ่ายทอดให้กับหน่วยงานราชการชุมชนและจังหวัดเพื่อช่วยการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าต่อไปตามพระราชปณิธานประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขแก้ไขในสิ่งผิดสืบสานในพระราชปณิธานภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
กระทรวงวัฒนธรรมได้จัดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ไทยเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ภายใต้แนวคิดสงกรานต์บ้านฉันสีสันแบบไทยสุขไกลทั่วโลกได้ชวนรดน้ำขอพรและเล่นน้ำสงกรานต์กันด้วยนะคะโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒน